ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการมหาวิทยาลัยสยองขวัญตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน FULL ALL LINE TATTOO นะคะ เป็นร้านสักชื่อดังที่อยู่หลังม.รังสิตนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเจ้าของร้านที่เป็นช่างสักเนี่ยเขากำลังโดนแบบวิญญาณผีปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งอะรุมเร้าชีวิตเขามากเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โยนะคะ หรือช่างจังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่กันว่า พี่เขาโดนผีวิญญาณร้ายอะไรรบกวนบ้างค่ะ
ผีวิญญาณร้ายเลยนะ
ผีวิญญาณร้าย
มีผีวิญญาณร้ายเลยเหรอวะ
เรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนคะ
ที่ร้านเนี่ยครับ
ร้านที่เรานั่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเป็นยังไงอะคะ
คือเขาเป็นเหมือนว่าแค่มาแกล้งเราเฉยๆแบบแกล้งให้เราตื่นเฉยๆเรานอนร้านอะไรอย่างเงี้ย
เล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดได้ไหมว่าทำไมพี่ถึงมานอนร้านแล้วเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือบางวันเนี่ยคือเราสักเสร็จมันก็ดึกแล้วเราขี้เกียจกลับบ้าน ทีนี้เรา รอบแรกเนี่ยเราก็นอนร้านเราก็ไม่เอะใจอะไรคือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่นอนแบบว่า ตื่นยากมากครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนอนอยู่แล้วก็เหมือนมีคนมาสะกิดที่เข่าอย่างเงี้ยเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ มันก็ไม่เจออะไรเราก็ไม่เอะใจอะไร แต่พอไม่นานเนี่ยครับมานอนร้านอีกทีก็ เจอเสียงตบมือข้างๆหูอย่างเงี้ยครับก็เลยสะดุ้งตื่นมา
เป็นเสียงตบมือยังไงอะคะ
ก็แบบอยู่อย่างเงี้ยทีเดียวให้แบบให้สะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเขามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เหมือนมาปลุกให้ตื่นเลย
แล้วโดนครั้งเดียวปะคะหรือยังไง
โดนสองครั้งแค่สองครั้งที่เล่ามา
อ๋อแค่ตอนแรกจับเข่าแล้วก็รอบสองก็เป็นแบบปรบมือ
ใช่ตบข้างๆหูอะไรอย่างเงี้ย
ตอนพี่โยโดนพี่โยทำไงอะรับต่อ
ซื้อไปซื้อน้ำแดงมาให้กิน
<laughs> เอามากินเอง
<laughs> ให้เขากิน
อ๋อ รู้ไหมคะว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้ครับไม่รู้แต่เรียกนี่ก็เรียกพี่ไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะก็ตามตำนานเรื่องเล่าที่พี่โยเล่าเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยมาอุ้ย
อ้าวลบหลู่แล้วไงลบหลู่แล้วไง
มาสัก มาสักที่ร้านนี้นะคะ ก็ จะได้ยินเสียงตบมือที่ข้างหูตาลก็จะลองจุดธูปเชิญดวงวิญญาณมา แล้วเดี๋ยวตาลก็จะลองสักโอเคปะ
ครับลองครับจุดเลย
จุดเลยปะ ถ้ามีจริงขอให้ตอนหนูสักมีเสียงตบมือข้างหูหนูนะคะ
ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่จริงนะ
โอ้ยถ้าไม่มีแสดงว่าไม่จริงนะตากล้องถาม
ครับ
ค่ะ
คุณโยพร้อมนะครับ ไม่เกี่ยวผมนะพี่
<laughs> ไม่เกี่ยวกับหนูเหมือนกันนะเขาสั่งหนู
สักลายอะไรครับ
ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบอะไรฮะ
ข้างในเป็นกาแล็กซี่
ถ้ามันหมายถึงสักดอกกุหลาบเพราะว่า
เพราะว่าอยากได้ดอกกุหลาบก็เลยสักดอกกุหลาบ
มีความหมายมากนั้นนะ
ไม่มี
ครับ เปิดหน้าเปิดนมให้ดูทีนึง
ไม่ให้ <laughs> ไม่เปิดไอ้เหี้ย
ครับจากที่ผ่านไปแล้วระยะหนึ่งนะครับก็ถามความรู้สึกน้องแตงหน่อย
เจ็บค่ะ
ตอนเจ็บทำเสียงไง
โอ๊ย
ครับตอนนี้ล่าสุดนี่ก็ได้ลงยาชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเนื่องจากทนอะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
ขอบคุณครับ ครับดูจากลายนะฮะก็เรียกว่าใกล้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้ว เรามาถามความรู้สึก ผ่านมาก็เมากันแล้วครับตากล้องกับพิธีกร
เรากินไปหลายขวด กินไปหลายขวดแล้ว
ก็เมาอะครับรู้สึกไงบ้างฮะ
เจ็บ
อีกทีนะฮะ
เจ็บ
ครับ ครับผมถามช่างศักดิ์ของเรากันดีกว่าครับ
100%เลยพี่เสร็จแล้ว
ครับช่างโยครับตอนนี้เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
15-10%
10% นี่มีรายละเอียดตรงไหนบ้างฮะ
ก็เดี๋ยวเหลือเก็บข่าวอีกทีหนึ่ง
มีเก็บขาวด้วยความเจ็บของเรามีหลายประเภทครับ
ครับผม
เจ็บลึกเจ็บแสบเจ็บแปลบ
เดี๋ยวถามมา ฟังเสียงเดี๋ยวก่อนใช่ไหม
โอ๊ย เอาออกไป
สักเว้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เทปนี้นะฮะก็แนะนำชายหนุ่มทั้งหลายนะครับ ถ้าไม่มีเวลาดู
ก็เตรียมทิชชู่ด้วย
แนะนำให้ปิดภาพ
เอาไม้จ่อไว้เอาไม้
ปิดภาพฟังแต่เสียง ครับแล้วตอนนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยของการสักของน้องแตงแล้วนะลายอะไรครับน้องแตงลายนี้
ดอกกุหลาบกาแล็กซี่
ลองตั้งชื่อไหม
ไม่เอาอ่ะตั้งให้หน่อย
ดอกไม้ในมือมาร
<laughs> ดอกไม้ในมือมาครับ ตากล้องตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลย ครับสำหรับลายดอกไม้ในมือมันนะฮะก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับเรามาถามความรู้สึกของน้องแตงดูก่อน
เจ็บ เออแค่เนี้ย
ครับ ผมรู้สึกว่าความรู้สึกของช่างสักนี่น่าจะอธิบายไม่ได้รู้สึกไงครับ
เยอะ <laughs> รู้สึกเยอะเลย
ยากไหมครับยากลายนี้
ยากครับยาก
ยากยังไงฮะ
มันยากตรงไหนอ่ะ
ตอน ลงสีอะครับ
อ๋อมันซับซ้อนหลายสีว่างั้น
ใช่ใช่
ครับผม และจากที่ต้นเรื่องเนี่ยเราได้ สืบสานตำนานจากช่างโยเนี่ยแล้วน้องแตงก็ได้ เรียกว่าลบหลู่กันเลยทีเดียวจุดธูปเรียกเลย น้องแตงได้ยินเสียงตบมือที่ข้างหูไหมครับ
อืมไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงอะไรบ้าง
มีแต่เสียงเครื่องสักพี่โยเนี่ย
ครับพี่โยได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็ตำนานเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาสักที่ร้านนี้ใช่ไหมก็จะได้ยินเสียงแบบปรบมือที่ข้างหู
ครับ
เออก็ ถุย ก็มาสักแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงสรุปว่าตำนานเรื่องนี้ไม่มีจริงนะคะ
และสำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับหรือใครที่คิดว่า เฮ้ย มันไม่มีได้ไงหรืออยากเจอเนี่ยแนะนำให้มาสักที่นี่ครับ FULL ALL LINE TATTOO ครับหลังม.รังสิตตรงข้ามเจริญกรุงครับผมฮะและสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับติดต่อทางด้านล่างนี้เลยครับ
ไอ้เหี้ยจะโดนแล้ว
ดึงซะ
อ่านจบหรือยังฮะจบไม่ทันพอไปก่อน เอฟเฟกต์เยอะไง <laughs> โจรักยัน ครับผมและย้ำกันอีกครั้งครับใครที่อยากรู้ว่าจริงหรือไม่ครับหรือใครที่อยากท้าทายแนะนำมาสักที่ FULL ALL LINE TATTOO ครับ สำหรับพวกเราวันนี้ก็เรียกว่าไม่เจอ ทั้งช่างสักคนดูตากล้องและทุกคนที่เข้ามาในร้านนะฮะยังไงก็พี่โยก็ฝากฝั่งร้านนะฮะ
ก็ฝากร้านด้วยครับร้าน FULL ALL LINE TATTOO ครับ คือเต็มที่กับงานอยู่แล้วครับผม
เรียกได้ว่าเท่
Your picture perfect.